โลกของเราถูกห่อหุ้มไปด้วยชั้นบรรยากาศ ซึ่งประกอบไปด้วยก๊าซ 1.10 ไอน้ำ 1.11 และอนุภาคฝุ่นต่างๆ ชั้นบรรยากาศนับพันกิโลเมตรที่ลอยล่องล้อมรอบโลก มีน้ำหนักรวมกันถึง 5,000 ล้านล้านตัน ดวงอาทิตย์ส่งพลังงานความร้อนมายังโลกในรูปของรังสีคลื่นสั้น ชนิดที่รู้จักกันดีก็คือ รังสีอุลตราไวโอเลต ชั้นบรรยากาศช่วยกรองรังสีบางส่วนไว้โดยเฉพาะก๊าซ Ozone ที่กระจายตัวหนาแน่นระดับความสูง 20-25 กิโลเมตรจากพื้นโลก สามารถดูดซับรังสีอุลตราไวโอเลตได้อย่างดี ทำให้รังสีความร้อนตกกระทบผิวโลกในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต รังสีคลื่นสั้นนี้จะสะท้อนกลับออกนอกชั้นบรรยากาศส่วนหนึ่ง ที่เหลือผิวโลกซึ่งประกอบไปด้วยพื้นน้ำ พื้นดิน และสิ่งมีชีวิตจะดูดกลืนไว้ แล้วคายพลังงานออกมาในรูปรังสีคลื่นยาว ช่วงอินฟราเรดแผ่กระจายขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ส่วนรังสีส่วนหนึ่งผ่านออกไปนอกชั้นบรรยากาศ อีกส่วนชั้นบรรยากาศจะดูดกลืนไว้ แล้วคายพลังงานความร้อนออกมาสู่โลกอีกครั้ง ด้วยวงจรของรังสีทั้งหมดนี้ทำให้โลกมีวัฏจักรน้ำ อากาศ ฤดูกาล และอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิต เปรียบจะเหมือนการปลูกพืชในเรือนกระจก ซึ่งมีกระบวนการควบคุมอุณหภูมิและปัจจัยต่างๆอย่างเหมาะสม แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่สามารถรักษาสภาวะปกติไว้ได้ ปล่อยให้ความร้อนเข้ามามากเกินไป ชั้นบรรยากาศหรือเรือนกระจกดูดกลืนความร้อนเกินระดับปกติ
ก๊าซที่มีสารประกอบคลอโรฟลูออโรคาร์บอน หรือ CFC จะดึงก๊าซ Ozone ในชั้นบรรยากาศเข้าทำปฏิกิริยาเคมี ทำให้ Ozone เหลือน้อยลง เกิดเป็นช่องโหว่ในชั้นบรรยากาศ คุณสมบัติของ Ozone ที่เด่นชัดกว่าก๊าซชนิดอื่น คือสามารถดูดกลืนรังสีอุลตราไวโอเลตได้ดี เมื่อ Ozone ถูกทำลาย ความร้อนจากดวงอาทิตย์จึงสามารถทะลุทะลวงสู่พื้นโลกได้มากขึ้น ก๊าซหลายชนิด เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ เป็นส่วนประกอบของชั้นบรรยากาศอยู่แล้วในสัดส่วนที่พอเหมาะ ก๊าซเหล่านี้มีคุณสมบัติดูดกลืนรังสีอินฟราเรดที่โลกปล่อยขึ้นไปได้ดี ช่วยควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้หนาวเย็นเกินไป กิจกรรมหลายอย่างของมนุษย์ทำให้ก๊าซเหล่านี้มีปริมาณมากเกินไป ดูดซับความร้อนไว้จนเสียสมดุลบรรยากาศโลก
สาเหตุการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มีทั้งที่เกิดจากธรรมชาติและกิจกรรมของมนุษย์ ในส่วนของธรรมชาติ มนุษย์ยังต้องศึกษาข้อมูล ค้นหาวิธีการป้องกัน และเรียนรู้ที่จะปรับตัวต่อไป แต่ในส่วนที่เกิดจากมนุษย์เอง หากไม่หันมาใส่ใจอย่างจริงจัง ความสูญเสียที่เกิดขึ้นมิอาจประมาณค่าได้ คาดการณ์กันว่า หากเรายังปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเหมือนอย่างทุกวันนี้ อีก100 ปีข้างหน้าโลกจะร้อนขึ้น 2 องศาเซลเซียส ผลที่ตามมาคือ ภูเขาน้ำแข็งแถบขั้วโลกละลาย ทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นเฉลี่ย 50 เซนติเมตร ทำลายระบบนิเวศชายฝั่ง น้ำทะเลรุกเข้าท่วมปากแม่น้ำ และชายฝั่งประมงจะไม่ได้ผลเหมือนเมื่อก่อน อากาศที่ร้อนขึ้นมีผลต่อการกลายพันธุ์ของพืชในเขตป่า 1 ใน 3 ของโลก อากาศและชั้นบรรยากาศเป็นทรัพยากรร่วมกันของชาวโลก การป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นจึงต้องอาศัยความร่วมมือทั้งในระดับบุคคล ระดับประเทศ และระดับโลก หากไม่เริ่มดำเนินมาตรการที่เหมาะสมตั้งแต่ตอนนี้ โลกจะร้อนขึ้นจนไม่อยู่ในสภาพที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้อย่างปกติสุข